ด่วนรัฐแจ้งเตือน ผู้สูงอายุทั่วประเทศ ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนภัยผู้สูงวัย เมื่อท่านไปในที่สาธารณะ เช่นโรงพยาบาล หน่วยงานราชการต่างๆ ที่มีผู้คนไปใช้บริการจำนวนมาก แม้จะเป็นสถานที่ปลอดภัย แต่ก็อาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาได้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนผู้สูงวัย จึงขอเตือนไว้โปรดระวังภัยจากคนแปลกหน้า โดยพฤติกรรมของมิจฉาชีพมีดังนี้ หนึ่ง ตีสนิทแอบอ้างเป็นญาติหรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ สอง ทำทีขอยืมใช้โทรศัพท์ สาม แอบติดตั้งแอปพลิเคชันควบคุมโทรศัพท์มือถือ หรือแอปพลิเคชันดูดเงิน สี่ พูดคุยหลอกล่อลวงเอาทรัพย์สิน ผู้สูงวัยควรท่องไว้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ ไม่เชื่อไม่ให้ไม่ไว้ใจไม่โดนหลอก หรือท่านสามารถแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือได้ที่ โทร สายด่วน หนึ่ง เก้า หนึ่ง